มาเลยครับพ่อเรากินข้าวกันเถอะครับกินข้าวเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะนี่มัน มันของผมนะครับพ่อ กูกัดนะ เป็นพ่อกูก็กัดนะ โอ้โหยังมันดีเจยังมันขอจับมือ shake hand หน่อยครับเออสุดยอดลงก่อนละครับบัวโอ้โหไปทั้งแผงมองกันทั้งงาน <laughs> ชิบหาย <laughs> มึงดูหน้าคนข้างล่าง <laughs> หน้าตาแบบเอาเรื่องแล้ว <laughs> คุณลุงคะพอจะรู้จักตรงนี้ไหมคะไอ้ร้านนี้มันไปตรงไหนเนี่ยหนูอยากจะไปเนี่ยอะไรนะตรงนี้เหรอไอ้ตรงนี้มันเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตรงนี้เหรอโอ้ โอ้ตรงนี้ก็โอ้ใช่ใช่โอ้ตรงนั้นเลยโอ้ เอ๊ะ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 เดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะเอ๊ะมึงมึงใครเนี่ย มึงใครไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย <laughs> กูก็นึกว่าสาว ปอแปะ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 ได้อยู่ครับเปียะได้ไหม เออ ดีครับเก่งครับเก่ง <laughs> กูเป็นหมากูก็ไม่ได้โง่ <laughs> นะครับลูกนี้บุญเกิดเปิดมาแล้วนี่สลานครับสลานได้แล้วยังไงสลานเอายังไงเขามาแล้วสลานโอ้ยสลานมึงเล่นอะไรอย่างนั้นเล่า สลาน มึงเล่นอะไร <laughs> มึงเล่นอะไรอย่างนั้นน่ะ ลูกแรกก็เสียไปแล้ว เล่นอะไรเนี่ย
ลูกแรกก็เสียไปแล้วลูก
หิวข้าวแล้วครับขอข้าวเออแต่มันมันมันน้อยไปหน่อยครับเอาอีกนิดหนึ่งครับมัน ก็ยังน้อยอยู่ดีไม่พอครับพ่อ ไอ้นี่ก็เยอะไปครับพ่อมันกินไม่หมดครับ <laughs> ให้มันพอดีหน่อยสิ ได้กินข้าวดีๆสักทีพ่อน่าชอบแกล้งผมตลอดเลยอ่ะอืมอร่อยเออแต่เอ๊ะเออ อะไรอ่ะ ยาเหรอ มันมันเยอะครับใครเขา จะไปกินยาได้หมดนี่แหละครับเอาออกไป มึงก็แกล้งกูจังเลยกูหิวแล้วเนี่ย <laughs> จะได้กินดีๆไหมเนี่ย ทางนู้นได้กินไปแล้วแต่ทางนี้ยังไม่ได้กินเลยครับเนี่ยกูก็จะเคาะอยู่อย่างนี้แหละจนกว่ามึงจะตื่นนะไอ้ทาสกูหิวแล้วนะ เร็วๆตื่นเร็วๆ <laughs> กูก็จะกองเกงกองเกงของกูต่อไปเนี่ย <laughs> จนกว่ามึงจะตื่นน่ะ อะไรอะไรมามามึงมามามาบ้ากูถอดเสื้อแล้วมามาดิมาดิเออมากูพร้อมแล้วเนี่ยมามากูเตะแล้วเตะอย่างนี้เลยมามาเออจะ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 ติดนะครับเตะเตะแล้วติดแล้วช่วยช่วยด้วยครับช่วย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 ได้ เป็นภาระเขาอีก เตะแล้วติด <laughs> ไอสัตว์ มาแล้วโบจับไว้ดีๆนะแม่ฟันแล้วชับเออเก่งมากอ่าใช่ครับเก่งอ่ะจับดีๆนะอ่ะเดี๋ยวก่อนครับมันอันน้อยนะครับอันนี้ครับ <laughs> เอ้ยมึงตื่นดิเอ้ยแกล้งหลับเลยนะมึง <laughs> อันนี้มันอาจจะพลาดได้นะครับแม่ <laughs> น่ากลัว โอ้โหน้ำอะไรแซ่บหลายไม่เคยลองมาก่อนอ่ะเบื่อ <laughs> ไม่เอาแล้วชีวิตนี้ <laughs> ครั้งแรกก็เงี้ย <laughs> ชีวิตนี้ไม่กินอีกแล้ว อะไรวางไว้ขอชิ้นหนึ่งนะครับโอ้อร่อยแซ่บหลายเออเออโอ้ตายเลยเหรอ ไม่กินแล้ว ดูหน้า เฮ้ยมันมันมันฉลาดอยู่นะ ไม่กินแล้วครับ กลัวตาย นี่โบโบดูพ่อนะดูพ่อนะนี่แน่เป็นไงเก่งไหมครับเก่งครับเก่งมากเลยครับพ่อสุดยอดเลยพ่อนี่สุดยอดต่อไปต้องอันนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวโบเอามาให้เนี่ยเอาไปเลยครับเนี่ยแกล้งกูดีนักเอาไปเก่งนักก็เอาเลย <laughs> แกล้งกูจังเลยมึง <laughs> เจอหมาแกล้งวะ <laughs> อ่ะโบมีอยู่สองชิ้นนะแบ่งกันกินอ่ะชิ้นไหนเออชิ้นดำนี่ก็เออเดี๋ยวให้น้องกินไปนะครับเอาไป มึงกินอันนี้นะเดี๋ยวผมกินชิ้นขาวๆครับ <laughs> ไอหมาเหี้ยนี่โคตรฉลาดละ <laughs> ชิ้นดำๆไม่กินนะใครว่าหมาตาบอดสีวะทำไมมันแยกออกวะน่ะ กัดไหมโบกัดไหมเอาหรือเปล่านี่เอาไหมกัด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 พัวพัวพัวเนี่ยกัดเหรอกัดเหรอโบเอาไหม เอาไหมโบเอาไหมเออเออก็ไม่ไม่ไม่เอาแล้วก็ได้ครับไม่ไม่เอาแล้วครับ <laughs> ไม่กัดแล้วครับ <laughs> โดนหลายทีไอตัวนั้น <laughs> หมาแถวนี้มันฉลาดจัง ฉลาดจริงๆ เอาน้ำมาค่ะปั่นไป ได้ที่แล้วกินเลยว่าหมุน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 โอ้สุดยอดทำบ้างครับเอาน้ำมา ปั่นไป โอเคเริ่มได้ที่แล้วไม่กินกูลาดเลยเนี่ยเอาไปเต็มเต็มเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> ควงยันลำไส้ใหญ่เลยครับ <laughs> รุ่นนี้ไม่ร้องกูให้กราบเลย <laughs> ควงอย่างเงี้ย และนี่คือวิชามวยอ่อนแปดทิศหกสิบสี่ฝ่ามือร่างกายของเขานั้นอ่อนตามชื่อเลยเหมือนไร้ข้อต่อไร้กระดูกทว่าการโจมตีนั้นรุนแรงมากไม่เชื่อดูเลยขวดโค้กขวดเป๊ปซี่โบ๊ะขวดยังแตกขวดแตกมึงคิดดูแรงขนาดไหนนั่นสิเห็นแล้วเราต้องลองทำบ้างมวยอ่อนแปดทิศหกสิบสี่พัวโอ้ยมือกูนี่แหละแตก โคตรแข็งเนี่ยทำได้ยังไง และนี่ก็คือวิธีการใช้เพื่อนให้เกิดประโยชน์เพื่อนสามารถเอามาเป็นที่ระบายน้ำได้ในการกวาดน้ำในการไกวเปเพื่อนสามารถเป็นเปให้เราในการเป็นเชือกเพื่อนสามารถให้เราเล่นโดดเชือกแต่เดี๋ยวมันลำไส้จะขาดนะดูนะ <laughs> มึงเหวี่ยงเบาๆนะ เร็วครับพ่อผมหิวข้าวเอ๊ะเอ๊ะเออเอ้าพ่อครับมันมันล่วงมันหล่นมันหล่นไปแล้ว
没超过三秒不脏。
ไม่กินครับมันล่วงไปแล้วมันเปื้อนจะมาใส่จานทำไมไม่กินไม่กินมันก็ขยันแกล้งหมาจังเลยนะพวกมึง <laughs> แกล้งกูจังเลยเนี่ย เอาล่ะโบจับไว้นะแต่เมื่อมันใหญ่ไปเปลี่ยนจากแอปเปิลเป็นอันนี้ละกันอฟันโชะครับผมหลบก่อนละครับ <laughs> พ่อไม่ต้องเล่นตามคนอื่น <laughs> หน้ามันหลบก่อนเลยไอหมาเหี้ยนี่โคตรฉลาด มาอีกแล้วค่ะแก๊งแกล้งคนแก่ลุงอายุปูนนี้ยังโสดอยู่ละคะใช่แล้วลุงยังโสดอยู่นะโอ้มือหนูมันหนุ่มจริงๆเลยหนูได้เป็นคนขี้เล่นนะเนี่ย ใช่แล้วจ้าแม่จริงๆก็ไม่โสดหรอกเมียลุงมันตายไปแล้วเออตายนานแล้วตอนนี้ลุงยังว่างโอ้ใช่ว่างนั่นแหละถ้าหนูสนใจนะอาจจะไปแล้วเหรออ๋อไปซะได้เอาเออแล้วแล้วไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย <laughs> เอามึงใคร <laughs> กูก็ให้รูปซะตั้งนาน <laughs> ไอ้สัตว์ โอ้โหแต้มนี้จังหวะนี้มาแล้วต้องเกิดแล้วขอสวยๆสักรูปสักช็อตถอดเสื้อโชว์กล้ามซิกแพคเน้นๆแน่นๆมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วไอ้มันมันติดติดอ่ะตะมันมันไม่ออกอ่ะตะตะตะล่วงล่วงแล้วมันมันจะติดติดติดจะช่วยช่วยช่วยด้วย <laughs> ไอ้สัตว์ เกือบหล่อเลย <laughs> เสื้อติด <laughs> จบเลย มาแล้วครับลูกนี้สลันจะทำได้ไหมอ้าวแล้วเกิดฟาวขึ้นอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้โหเกิดการบาดเจ็บครับดูโอ้เจ็บครับเจ็บมากเลยโอ้เจ็บเจ็บโอ้โหดูเจ็บมากโอ้เจ็บเจ็บทุรนทุรายดิ้นทุรนทุรายไอ้เหี้ยเจ็บหรือเจ้าเข้าไอ้ <laughs> มันกิ้งออกนอกสนามไปแล้ว ก็จะลงไปกันแล้วนะกับพี่ไมส vs TikTok อี พี หกนะสำหรับใครที่มีคลิป TikTok สนุกสนุกขำขำเฮฮาเนี่ยก็สามารถแท็กพี่ไมสไว้ได้นะช่องนี้ช่องชายชาตรีพี่ไมสก็มี TikTok เหมือนกันเออสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปดู TikTok ได้เลยใครไปเจออะไรสนุกสนุกเนี่ยสามารถแท็กมาในนั้นได้เลยนะแท็กช่องพี่ไมสไปมันจะเด้งแจ้งเตือนพี่ไมสจะเข้าไปดูอ่า